อ่าเนี่ยครับพระศิวะ ประทับสอนนะฮะ กับองค์ พระพิฆเนศนะครับ และองค์พระศิวะ องค์พระพิฆเนศที่หมุนได้นะอันนี้
ข้างในสวยกว่าเยอะเลย
อันนี้องค์เจ้าแม่นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ ไม่ใช่พระศิวะ อันนี้เป็นลาน ที่เข้ามา ในที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับ อยู่ในที่เดียวกันเดี๋ยวท่านดูนะครับ มีพระองค์นี้ด้วยครับ เอาพี่ถ่ายด้วยด้วย
कौन से भगवान है जी?